สวัสดีครับวันนี้กับร้าน SMT Store ช่อง SPKCR CHOCH นะครับวันนี้มีเครื่องเสียงมานำเสนอเป็น Sony LBT-N310K เป็นตัวสร้างชื่อ แล้วก็เป็นตัวที่เป็นตัวรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ที่ผลิตออกมาขายนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นแรกนะครับที่ทำเข้ากับตู้ 12 ตู้ลำโพงขนาด 12 นิ้วเป็นตู้ Sony 12 นิ้วนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ เสียงเบสโหดมากนะครับ คือถ้าเราจะเน้นฟังรายละเอียดคือเราจะต้องปิดโหมด DFB นะครับ แต่ถ้าเราอยากฟังเบสคือมันต้องเปิดโหมดนี้คือมันเบสมันโหดมากครับ อันนี้เราสามารถปรับ manual ได้แต่ว่า manual มันไม่ได้บอก band นะครับ ก็คือมันปรับได้แค่3ระดับก็คือมีเบสแล้วก็มี mid นะครับ แล้วก็มี treble นะฮะซึ่งเป็นเสียงแหลมนะครับ แล้วก็เวลาเรากด enter ปุ๊บตัวนี้ นะครับ ซึ่งปุ่มนะครับเปลี่ยนให้แล้วนะครับโซนนี้นะครับ ภายในทำความสะอาดให้แล้วนะครับ พร้อมซ่อมบำรุงใช้งานได้ยาวๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองฟัง ตัวนี้นะครับใช้งานได้วิทยุ ขยายนะครับ ซึ่งวิทยุผมตีเป็นเสียไปเลยนะครับ ซึ่ง เพราะว่าวิทยุเนี่ย มันชัดบางคลื่นนะครับ คือมันชัดมันก็ติดสเตอริโอเลยนะครับ บางคลื่นแต่ว่าผมตีเสียนะครับ ก็คือมันชัดแค่บางคลื่นจริงๆนะครับ ส่วนเทป CD นะครับใช้งานไม่ได้แล้วตามอายุของมันนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นเครื่องเสียงยุค 90 จริงๆนะตัวนี้ 90 จริงๆนะ มันผลิตปี 96นะครับ ปี 1996 นะครับ โอเคครับ ลองฟังคลิปเสียงกันเลยครับ ตัวนี้ปรับหน้าจอได้ด้วยนะครับ ระดับ 3 ระดับเลยนะครับ ปรับหน้าจอนะครับ นี่ปรับเบสนะครับ คือเบสมันโหดมากนะรุ่นนี้ เดี๋ยวผมปรับให้ดู เนี่ย เปิดสุดนี่คือแบบ บ้านแตกเลยนะครับ สายเบสนี่รุ่นนี้ห้ามพลาดครับ เบสดี
You're walking like an angel in heaven. In the night I see an angel in you. In my lonely dreams I count to seven. And I call you baby, know that it's true. When you're young and in love, it's too hard to stop. Young and in love, you never give up. Only love can break my heart, it's tearing me apart. No, I'll never feel brand new. Only love can break my heart, playing the solo part. Nobody loves me like you.
โอเค
Take me as your friend. Feelings are tossing and turning. You have to learn to pay the right price. Your lonely heart keeps on yearning, but an angel will hear many lies. When you're young and in love.
จะลองปรับเบสนะครับในคลิปนี้ เบสมันโหดมาก ผมบอกเลยตัวนี้ ลองนะ ระดับ1นะครับ ระดับ2เบสบ้านแตกนะผมพูดเลย อัดกลางแจ้งสบายเลยนะเบสขนาดนี้ ถ้าเราไม่ได้เน้นรายละเอียดแล้วก็ปิดครับ แล้วก็เปิดแค่ surround แล้วก็ปรับ EQ ให้มันเสียงสูงเสียง ดีขึ้นมาหน่อย
I feel so extraordinary. Something's got a hold on me. I get this feeling I'm in motion, a certain sense of liberty. I don't care 'cause I'm not there. And I don't care if I'm here tomorrow. Again and again I've taken too much of the things that cost you too much. I used to think that the day would never come. I'd see the light in the shade of the morning sun. My morning sun is a drug that brings me near to the childhood I lost, replaced by fear. I used to think that the day would never come, that my life would depend on the morning sun. When I was a very small boy, very small boys talked to me. Now that we've grown up together, they're afraid of what they see.